ค่ะแล้วสวัสดีค่ะวันนี้กลุ่มเรานะคะจะมาสอนการเปิดการ ซ่อนและการจัดการข้อมูลนะคะอันดับแรกนะคะสอนการเปิดก่อนนะคะ การเปิดข้อมูลนะคะ อันดับแรกก่อนเราต้องเข้าโปรแกรมก่อน ArcMap รอสักครู่นะคะ ค่ะพอโปรแกรมขึ้นมาแล้วนะคะเราก็มาเริ่มกันเลยค่ะ คลิกขวาที่ Layer นะคะแล้วก็กดที่ Add Data ค่ะ พอ Add Data เสร็จปุ๊บเราก็เข้าไปในโฟลเดอร์ที่เราจะ add นะคะ อันนี้ขอเลือกคนทำนะคะ แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปค่ะมันก็จะขึ้น ข้อมูลของคนอำเภอมาให้นะคะ ดังรูปนี้เลยค่ะ ค่ะต่อไปก็จะเป็นการเพิ่ม layer แบบหลายหลายชั้นนะคะพร้อมๆกันนะคะอันนี้ขอรีมูฟออกก่อนนะคะ ก็ถ้าเกิดเพิ่มหลายๆอันพร้อมๆกันนะคะก็กดที่ ก็คลิกขวานะคะที่ layer ค่ะ พอคลิกขวาที่ layer มาแล้วนะคะก็กด Add Data ค่ะ แล้วก็เลือกเลยค่ะ โดยที่กด S โดยที่กดตัวแรกนะคะกดปุ๊บแล้วถ้าเราจะกดตัวต่อไปนะคะเรากด Ctrl นะคะ แล้วก็กดไปเลยค่ะ อันนี้เลือกอัมเลือกโปรนะคะ เลือกปั๊มนะคะ แล้วก็กด Add ค่ะ แล้วก็จะขึ้นชั้นข้อมูลมานะคะทั้งสาม อันนี้คือคนตำนะคะ อันนี้คือคนโปรค่ะ อันนี้คือคน ทำนะคะ ซึ่งมันจะซ้อนทับกันนะคะเพราะว่ามันเป็นของคนดีค่ะ ค่ะแล้วก็สำหรับการจะซ่อนชั้นข้อมูลนะคะ เราก็มาดูที่แท็บ layer นะคะ ด้านซ้ายมือนะคะมันจะมี ตรงช่องสี่เหลี่ยมที่ติ๊กถูกนะคะ ถ้าเกิดเราไม่อยาก ถ้าเราอยากจะซ่อนข้อมูลนะคะ มีเรากดได้สองอย่างค่ะก็คือกดเครื่องหมายติ๊กถูกปุ๊บนะคะ แต่ละอันปุ๊บมันก็จะหายไปเหมือนกันค่ะ หรือว่า คลิกที่ตัวลบเครื่องหมายลบข้างหน้านะคะ มันก็จะ เป็นการ ซ่อนสัญลักษณ์เฉยๆค่ะ เพราะว่าสัญลักษณ์ ค่ะต่อไปก็จะเป็นการเปลี่ยนชื่อข้อมูลนะคะ เราจะเปลี่ยนตรงคนทำนะคะ เราเลือกเปลี่ยนตรงคนทำนะคะโดยดับเบิลคลิกสองครั้งนะคะ
เหี้ยอะไรวะ
พลาดผิดพลาดนิดหน่อย ค่ะแล้วก็ เปลี่ยนชื่อที่เราจะเปลี่ยนเลยนะคะอันนี้ขอเปลี่ยนเป็น อะไรดีคะ ชน เฉยๆแล้วกันนะคะ แล้วก็กด enter แล้วถ้าเกิดเราจะลบข้อมูลนะคะเราก็เพียงแค่ไปคลิกขวาตรงที่เราจะลบข้อมูลนะคะแล้วก็ไปคลิกตรงที่รีมูฟค่ะ ข้อมูลตรงนั้นก็จะหายไป แล้วต่อไปเป็นการเปลี่ยนสัญลักษณ์ของชั้นข้อมูลนะคะ ถ้าเกิดเราต้องการเปลี่ยนชั้นข้อมูลนะคะเราก็มาที่ตรงที่เราจะเปลี่ยนค่ะ ตรงเห็นสัญลักษณ์ด้านล่างไหมคะเนี่ยค่ะ คือสัญลักษณ์ที่เราจะต้องเปลี่ยนนะคะแล้วก็เพียงแค่ คลิกเข้าไปค่ะแล้วก็เลือกสัญลักษณ์เลยนะคะ ว่าเราจะเปลี่ยนเป็นสัญลักษณ์อะไร นี่เป็นรูปดาวแล้วกันนะคะ แล้วก็เราก็สามารถปรับขนาดได้ค่ะ เนี่ยค่ะตรงนี้นะคะไซส์นะคะเป็นการปรับขนาดให้เล็กลง แล้วก็เอาเป็น12นะคะแล้วก็เปลี่ยนสี เป็นสีแดงเลยค่ะ เพื่อที่เห็นชัดนะคะ จากนั้นกดโอเคค่ะ อันนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ค่ะต่อไปนะคะเป็นการให้สัญลักษณ์แบบ Uniform Value นะคะก็อันดับแรกนะคะ ก็กดที่ double click นะคะตรงชั้นข้อมูลที่เราจะทำนะคะ แล้วมันก็จะขึ้นแถบหน้าต่างนี้มานะคะ แล้วก็มาเลือกที่ Symbology ค่ะ คลิกเลยค่ะ พอได้แล้วนะคะเราก็มาเลือกด้านซ้ายมือค่ะ เลือกตัวที่สองนะคะ พอเลือกตัวที่สองเสร็จปุ๊บเราก็มานี่ค่ะ value ตรงนี้นะคะ ให้เลือกเป็น แล้วก็เลือกเป็น value นะคะแล้วก็เลือกสีตามใจชอบเลยค่ะ อยากได้สีแบบไหนเลือกเอา สีเข้มๆแล้วกัน เพื่อเห็นได้ชัดเจนนะคะแล้วก็กด add all value ค่ะ พอกด add all value เสร็จปุ๊บกดโอเคได้เลยค่ะ นี่ค่ะสีก็จะเปลี่ยนไปจากเดิมนะคะตอนแรกเป็นสีอ่อนและสีเดียวนะคะตอนนี้กลายเป็น แต่ละที่ก็จะ มีสีที่แตกต่างกัน ค่ะลำดับต่อไปนะคะ เป็นการให้สัญลักษณ์แบบ Graduate Color นะคะ โดยที่อันนี้เป็นการเปลี่ยนการให้ลักษณะแบบจุดนะคะ ก็คือเราก็มาที่ขวานะคะ ที่ข้อมูลจุดนะคะ double click ค่ะขอโทษค่ะ double click นะคะ แล้วก็มาที่ Symbology นะคะ ซึ่งมันไม่เข้าอยู่แล้วนะคะ จากนั้นมาที่ อันที่3นะคะ คลิกเสร็จปุ๊บนะคะเราก็เลือกอันแรกเนี่ยค่ะ Graduate Color นะคะ จากนั้น มาเลือกตรงนี้ค่ะ ของเราเป็นข้อมูลอะไรคะ คนวิวใช่ไหมคะ แล้วก็ หาเลยค่ะข้อมูลคน ค่ะเลือกนะคะ เสร็จจากนั้นปุ๊บเลือกสีเลยค่ะ อันนี้เลือกสีอ่อนแล้วกันนะคะ เป็นสีนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็ขนาดก็ให้เป็น5นะคะ หรือเลือกปรับได้ตามใจเลยค่ะ เอา5แล้วกันนะคะ จากนั้นนะคะกดปุ่มโอเคค่ะ นี่ค่ะแล้วเราก็ได้เป็นข้อมูลจุดนะคะ เราสามารถซูมเข้าดูได้ค่ะ ซูมเข้าดูได้ ค่ะแล้วต่อไปเป็นการให้สัญลักษณ์แบบ Graduate Symbol นะคะ ก็เป็นข้อมูลจุดเช่นกันค่ะ ก็ double click เข้าไปค่ะ แต่ว่าเราก็มาที่ symbol เหมือนกันนะแต่ว่าเรามาเปลี่ยนค่ะ เลือกเป็นตัวที่2นี่ค่ะ symbol นะคะ ก็วิวเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ ขนาดเราก็เริ่ม4 ถึง 18ใช่ไหมคะ แล้วก็มา นี่ค่ะขนาดอยู่ตรงนี้ค่ะ เอาอันนี้10นะคะ แล้วก็มาเลือกตรงนี้ค่ะ title นะคะว่าเราจะเอาเป็น รูปอะไร อันนี้ขอใช้เป็น รูป นี้แล้วกันค่ะ ตาห้านะคะ แล้วก็ เปลี่ยนสีค่ะ เอาเป็นสี ชมพูอ่อนนะคะ แล้วก็ปรับขนาดค่ะ นะคะจากนั้นกดปุ่มโอเคค่ะ พอกดปุ่มโอเคเสร็จปุ๊บ นะคะ ก็มากดที่ปุ่มโอเคของจริงๆนี่ค่ะ แล้วก็ได้มาแล้วนะคะการ Graduate Symbol ค่ะ ค่ะแล้วเมื่อเราทำข้อมูลเสร็จแล้วนะคะเราต้องการเซฟงาน เราก็มาที่ไฟล์นะคะหรือแผ่นดิสตรงนี้ก็ได้ค่ะกดแผ่นดิสนะคะ เพื่อเซฟไฟล์นะคะ แล้วก็กดปุ๊บเราก็มาเลือกโฟลเดอร์นะคะที่เราจะเก็บจัดเก็บนะคะ เราเลือกเดสก์ท็อปก่อนได้ดีกว่าเพื่อที่ จะได้เก็บงานได้สะดวกนะคะจากนั้นมาเปลี่ยนชื่อค่ะ อันนี้ขอเลือกเปลี่ยนเป็น ชื่อเป็น เปลี่ยนชื่อเป็น D I S นะคะ1นะคะขอเปลี่ยนเป็นชื่อเป็น GIS 1นะคะจากนั้นนะคะกดเซฟค่ะ เท่านี้นะคะก็จะเป็นการเซฟไฟล์ได้แล้วค่ะ ค่ะก็ขอขอบคุณค่ะขอจบคลิปไปเท่านี้ค่ะ